คลิปนี้มีประสบการณ์ใหม่ขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเบิ่งกัน มาเบิ่งว่าประสบการณ์ใหม่ของเราในการเลี้ยงปลานิลในรอบนี้ นั่นก็คือปัญหาใหม่ค่ะในการเลี้ยงปลาของเรา ประสบการณ์ตรงมันคือหยังค่ะ อ่า เนื่องจากว่ามื้อวานนี้มีฝนตกค่ะ ฝนตกก็ ก็ถือว่าตกแรงอยู่ค่ะ มีพายุ ทีนี้พอตอนแลงมา อ่า สักพักน่ะฝนเพิ่นหยุดค่ะ ฟ้าก็จะครึ้มเนาะ พอฟ้าครึ้ม แต่สภาพอากาศก็ฝน เนื่องจากว่าฝนมันหยุดตกไงคะ เราก็เลยคิดว่า เออ ให้อาหารปลาดีบ่ว้า ก็ ก็ชั่งใจอยู่ค่ะว่าจะให้หรือบ่ให้ เบิ่งแล้วก็เลยลองย่างมาเบิ่งปลาค่ะ พอเพิ่นเห็นเราเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นสิอยากอยู่ เพิ่นสิหิวอยู่ เพิ่นก็แล่นมาหา แต่ก็บ่ได้เข้ามาทั้งหมดค่ะ ใช้เวลา อ่า เข้ามาอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ เราก็เคาะเคาะเคาะเอิ้นเพิ่นเนาะ เอาหัวอาหารมาสามกระสอบค่ะ <coughs> ก็ให้เพิ่นกินอาหารไป ว่าปลากินหลายตั่วค่ะ เพิ่นว่าปลากินหลายเพิ่นก็ให้อาหาร ดีใจว่าปลากินไปตั้งสามกระสอบ ปกติส่ำอากาศปกติค่ะ พอตอนเช้ามาค่ะ ตอนเช้ามาผลปรากฏว่า เราเจอปลาตายค่ะ อ่า เห็นบ่ค่ะ ลอยอยู่ในน้ำนั่นล่ะ ลักษณะการตายของเพิ่น อ่า เพิ่นจะมีลักษณะท้องป่องค่ะ ท้องป่อง อ่า เกิดจากหยัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวปลาที่ท้องป่องใกล้ๆเนาะค่ะ ตัวนี้น่ะเพิ่นบ่ทันละตาย โอ้ แต่ว่าหญ้าสิรกๆจักหน่อยค่ะ ฝนตกดีคัก บ่ได้ตัดหญ้าเลย ค่อยๆเกี่ยวเอา ค่อยๆเกี่ยวเอายามมื้อแลงเอาค่ะ อ่า นี่ค่ะตัวนี้ เบิ่งค่ะ คือ ลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่นยังบ่ตายแต่ตักขึ้นมาเพราะว่า เออ สักพักเพิ่นก็น่าจะบ่รอดค่ะ อืม ท้องแบบนี้ล่ะค่ะ เกิดจากอะไร อืม เราก็ถามผู้เชี่ยวชาญเบิ่งล่ะค่ะ <laughs> เพิ่นบอกว่า <coughs> เราให้อาหารปลาหลายเกินไปค่ะ อืม ซึ่งเบิ่งจากสภาพอากาศแบบนี้แล้ว เราบ่ควรจะให้เพิ่นหลาย หรือบางทีเราอาจจะงดไปในมื้อนั้นนั้นค่ะ ปัญหานี้ก็จะบ่เกิด เราก็ ก็เลยเอามาแชร์กันแหมค่ะ เผื่อไผที่ยังเลี้ยงปลานิลอยู่แล้วก็มีความคิดแบบนี้แล้วก็จะได้แก้ปัญหาทัน หรือว่าป้องกันทันค่ะ แต่ว่าในเคสของเราในรอบนี้คือเราน่ะ เจอปัญหาแล้ว ปัญหาเกิดแล้ว แล้วก็กำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่ค่ะ โดยเบื้องต้นการแก้ปัญหาของเราก็ พอตอนเช้ามาเนาะ มันจะ ปลาเพิ่นจะลอย ลอยหัวไหมค่ะ เนื่องจากว่าฟ้ามันปิดในช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้าเนาะค่ะ อ่า ออกซิเจนน่ะเพิ่นจะน้อย ปลาเพิ่นก็จะขึ้นมาลอยคอจักหน่อย เราก็ เราก็เลยต้องเปิดเครื่องปั่นน้ำช่วยจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้เพิ่น และตอนนี้ที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราก็คือการ การตักปลาออกค่ะ ถามว่าเพิ่นตายหลายบ่ เพิ่นก็ถือว่าก็บ่ได้ตายหลายดอกค่ะ แต่ว่า เราควรจะรู้ไว้ไหมค่ะว่า เออ เราควรจะทำยังไงในสภาพอากาศแบบนี้เนาะ หลายคนปลาน็อกค่ะ ปลาน็อกก็แปลว่าปลาตายหลาย ด้วยสภาพอากาศแบบนี้แล้วบ่รู้ค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านน่ะ เพิ่นก็เลี้ยงมาหลายปีเนาะค่ะ พ่อแม่ก็เคยเจอปัญหานี้คือกัน แต่โดย โดยส่วนตัวเจ้าของแล้วน่ะบ่เคยเจอ บ่เคยเจอด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว การเอา อ่า ประสบการณ์ตรงของเรามาแชร์ให้ อ่า ทุกคนเบิ่งกัน ทุกคนที่เลี้ยงปลานิลหรือว่าทุกคนที่อยากรู้ อ่า เกี่ยวกับปัญหาในการเลี้ยงปลานิล ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเลี้ยงก็น่าจะเจอปัญหานี้คือกันค่ะ ก็จะได้ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้วิธีการดูแลปลา ในช่วงที่เพิ่นยังเล็กๆอยู่เนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ อ่า อายุได้ หนึ่งเดือนเต็มแล้วเดะค่ะ ถามว่าแข็งแรงดีบ่ก็แข็งแรงดีค่ะ แต่ระยะการเลี้ยงสองเดือน เราบ่ได้เจอแค่ปัญหาหรือสภาพน้ำแบบเดียวกัน หรือสภาพอากาศแบบเดียวกันตลอดค่ะ เราต้องคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอด แล้วแต่ว่าในมื้อนั้นนั้นน่ะ มันจะมี เอ่อ ปัญหาหยังเข้ามา มันจะมีสภาพอากาศแบบใด เออค่ะ เพิ่นบ่ตายเดะค่ะ เพิ่นก็ลอยลอยลอยอยู่หั้นล่ะ แต่ส่วนที่ตายเราก็ ก็ต้องตักเพิ่นออกเนาะค่ะ อืม น่าจะประมาณ สองโลได้อยู่ดอกค่ะ <chuckles> เป็นการซื้อประสบการณ์ค่ะ <chuckles> ถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ให้เจ้าของ อืม คันท้องป่องป่องแบบนี้ก็ แม่นล่ะค่ะ กินเยอะ ให้เท่าใดเพิ่นก็บ่อิ่มดอกค่ะ ปลานิลน่ะ แต่ว่า เราก็ต้องเบิ่งว่าส่ำใดเราจั่งสิพอ อ้อ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะ อ่า แชร์ให้ทุกคนฟังกันก็คือการให้อาหารปลานิลนี่ล่ะค่ะ การให้อาหารปลานิลให้แบบไหนถึงจะเพียงพอในแต่ละมื้อ บ่แม่นว่าเราสิกำหนดเองเดะค่ะว่า เฮ้ย วันนี้เราจะต้องให้อาหารปลาอยู่ที่บ่อละ สี่กระสอบ แล้วเราต้องให้สี่กระสอบตามเป้าที่เราวางไว้ คิดแบบนั้นคิดผิดเลยค่ะ การให้อาหารปลานิล เราจะเบิ่งจากลักษณะการกินของเพิ่นค่ะ อ่า ลักษณะการกินแบบไหน ลักษณะการกินที่ เพิ่นกินได้แค่ใดค่ะ อ้าว เราสิรู้ได้จั่งใดว่าเพิ่นกินได้แค่ใด เราให้อาหารปลาทุกมื้อ เราก็ต้องรู้ค่ะว่า เฮ้ย ถ้าเพิ่นบ่อิ่ม เพิ่นก็จะมาแช่ช่อง มารุม มานั่น มาอย่างไวค่ะ นั่นคือเพิ่นบ่ เพิ่นบ่อิ่ม เราก็ให้เพิ่นได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขามีการกินแบบช้าลง อ่า เขามีการกินแบบช้าลง เราก็ต้องหยุดให้เพิ่นค่ะ แปลว่าเพิ่นเริ่มอิ่ม เพิ่นกินช้า เพิ่นกินเรื่อยๆเอื่อยๆ ก็หยุด แต่ถ้าเพิ่นเห็นเราปุ๊บ ยังวิ่งมาตลอดเวลา วิ่ง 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 ว่ายค่ะ บ่แม่นวิ่ง ปลาบ่มีขาเนาะ ลืมคาว เออ คันเพิ่นก็ยังว่ายมาหาเราตลอดเวลาแบบ แบบเร็วๆน่ะค่ะ อันนั้นน่ะควรจะให้เพิ่นก่อน แล้วค่อยหยุดให้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราก็เจอเป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ ซี พี นำ เห็นที่ลอยๆอยู่บ่ค่ะน่ะ คือสักพักก็จะ อ่า เดดสมอลเล่นะ <chuckles> สักพักเพิ่นก็จะคือสิตายล่ะค่ะ เพิ่นหนักท้องเพิ่นมั้ง <chuckles> ท้องอืดท้องเฟ้อไป อืม นี่ล่ะค่ะ ผลจากการให้อาหารมากเกินไปค่ะ อ่า หวังว่าคลิปนี้น่ะ ก็คือสิมีประโยชน์กับ อ่า ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปในช่อง Nuji กันเนาะค่ะเนาะ อืม แล้วก็ถ้าเรามี อ่า แนวทางการแก้ไขปัญหาหรือการสิ่งดีๆในการเลี้ยงปลาน่ะค่ะ เราก็จะมาแชร์กันในคลิปต่อๆไปให้ทุกคนเบิ่งกันค่ะ อันนี้บ่แม่นหยังค่ะ หิวค่ะ หิว ตอนเช้าหิวค่ะ คือมื้อนี้เราก็จะงดให้อาหารปลาไปเลย ไว้ให้ตอนเย็นทีเดียว เพราะว่าเพิ่นมีอาการไหมคะ เพิ่นมีอาการแบบเพิ่นตาย เราก็เลยต้องงดอาหารในมื้อต่อไปค่ะ ก็อยากสิบอกว่าไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ ถ้ามีฝนตก ควรจะให้อาหาร ควรจะงดให้อาหารในมื้อนั้นนะคะ หรือถ้าคุณไม่งด คุณก็ควรจะให้น้อยค่ะ ไม่ควรให้มาก เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาแบบที่เราเจอก็ได้ค่ะ อ่า แหน่ ยังดำผุดดำว่ายอยู่ค่ะ สิคืนอยู่บ่แบบนี้ พิสูจน์กันเห็นๆค่ะ ว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราคิดอีหลีบ่นั่นค่ะ เนี่ยในท้องเพิ่น หัวอาหารค่ะ มีแต่หัวอาหารค่ะ กะ ประสบการณ์ค่ะ บ่ควรให้อาหารกับปลาหลายเกินไป ถ้าให้อาหารหลายเกินไปก็จะเจอปัญหาแบบที่เราเจออยู่นี่ล่ะค่ะ คลิปหน้ามาเบิ่งค่ะว่าเราสิมีหยังมาแชร์กันใหม่ เดี๋ยวสิต้อง อ่า ขอเวลาไปตักปลาตายจากสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดก่อนค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ